เป็นผัวที่ดีเนาะคือสิบ่ จังสิดอกแน่นอน ลองคิดย้อนว่าอ้ายเฮ็ดอีหยัง เคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อ้าย
<laughs> เธอฉันหลงคีย์ ฉันหลงคีย์
ผัวมาก็ดีแล้ว สิได้มีแนวแจ่มแจ้งกันเสียดี ผัวมา ผัวมาสิได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี น้องมันเคี้ยว น้องมันซั่วมันบ่ดี แนปืนมาเพียไปเฮ็ดเขา มาฆ่าน้องเมียไปเฮ็ดเขา เอาโตเขาไปบังกระสุนของพี่ โอ้ย เอาโตเขาไปบังกระสุนของพี่ ให้มีสติตั้งคิดยังแม่นชั่วคราว ยอมรับเจ้าสิเฮ็ดทำไป คิดผิดกับชาย